สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ครับผมจะมาสอน เรื่องของการฝึกจิตนะครับ ใครที่อยากจะมีพลังจิตที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะครับ หรือจะใช้คำคำว่ายังไงดีอะจิตมีพลังสามารถที่จะ อธิษฐานและมาได้เร็วขึ้นนะครับ ทำยังไงเนาะผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อนเลยดีกว่าว่า จริงๆแล้วเนี่ยจิตของเราทุกๆคนนะครับ มันอยู่นิ่งไม่ได้ มันสัดส่าย มันคิดเรื่องอื่นอยู่ตลอดเวลา สังเกตไหมในหนึ่งวินาทีเนี่ยไปแล้วนะครับ เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนู้นเรื่องนั้นไปหมดแล้วนะครับในหนึ่งนาที เขาเรียกว่าจิตของเรามันไม่นิ่ง จิตของเรามันสัดส่ายนะครับ เดี๋ยวก็คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้คิดเรื่องนู้นนะครับ มันไม่โฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณโฟกัสเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ มันมันจะเหมือนกับคุณมีเลนส์นูนและแสงอาทิตย์ส่องลงมา มันรวมแสงมันมีพลังจริงไหมมันสามารถทำให้กระดาษเกิดมีไฟขึ้นมาได้อ่าแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องของเลนส์นูนนะครับ แต่แต่นี่เหมือนกันจิตของเรานะครับ เราต้องรวมจิตของเรามาให้ได้ และคิดแค่เรื่องเดียว โอเคไหมจิตของคุณจะมีพลังนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการฝึกเขาเรียกว่ามันคือการฝึกจิตสงบอ่าคุณจดไปนะครับ ผมต้องขอโทษทีเพราะว่าผมไม่ตัดต่อวิดีโอนะฮะผมอยากที่จะให้เป็น take เดียวผ่าน take เดียวจบไม่ต้องตัดต่อ ไอ้เรื่องเรื่องแบบนี้เน้นเข้าใจโอเคไหมครับ เน้นเข้าใจ ผมอยากให้คุณเข้าใจ หรืออยากจะจดก็จดเผื่อว่ากันลืม แต่ถ้าไม่เข้าใจมาดูคลิปนี้ซ้ำๆกันก็ได้โอเคไหมครับอ่าวิชาต่อไปนี้ที่ผมจะสอนคุณนะครับเขาเรียกว่าจิตสงบ ซึ่งผมก็เรียนมากับอาจารย์ของผมท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาเก่งมากๆ เขาไม่เปิดเผยตัวตน เขาไม่ไม่เปิดเผยชื่อนะครับ แต่เขาสอนผมมา ผมจะเล่าอย่างนี้นะครับ คือผมทดสอบมาหลาย ๆ อย่างแล้วนะครับ บางคนอาจจะหายใจเข้า ภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธใช่ไหมครับ ถ้าคุณชอบแบบนี้สามารถทำได้ อ่าบางคน หายใจเข้า นามะ หายใจออกพะทะอ่าแล้วแต่แล้วแต่คุณเลย ถ้าคุณชอบแบบไหนคุณฝึกแบบนั้น ขอแค่จิตสงบ จิตสงบคืออะไร คือเราเรายังไม่สามารถที่จะหยุดคิดและปล่อยให้มันว่างได้ เพราะฉะนั้นง่ายๆก็คือคิดแค่เรื่องเดียวก่อน โอเคไหม คิดแค่เรื่องเดียวก่อนก็คือโฟกัสที่คำพูดของตัวเอง อย่างเช่นทำไมต้องหายใจเข้าพุทหายใจออกโทนะครับ ก็คือเนี่ยถ้าคุณทำไปอย่างเงี้ยคือคุณอยู่กับเรื่องนี้แค่เรื่องเดียว get ปะไม่ได้สัดสาย ไม่ได้ส่งจิตออกนอก ไม่ได้ส่งว่าเอ๊ะวันนี้จะไปทำอะไรอนาคตอดีตไปเรื่อยไปเรื่อยหมดนะครับ จิตเลยไม่มีพลัง เพราะฉะนั้นฝึกคิดแค่เรื่องเดียวก่อนนะครับ วิชานี้ก็คือเป็นวิชาจิตสงบ เนาะโอเคปะ อ่ะโอเคทำไมผมถึงเรียกว่ามันเป็นจิตสงบนะครับ เพราะผมลองทำหลาย ๆ อย่าง ผมลองทำพุทธลองทำโทแล้วนะครับ ก็ด้วยเป็นความที่ที่เป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะอาจจะไม่เข้าใจอ่าที่จะรู้สึกว่าทำไมทำทำไมต้องพุทโธอ่ะคำอื่นได้ไหมทำไมต้องนมะพะทาคำอื่นได้ไหมแต่แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าคำเหล่านั้นไม่ดีนะครับมันมันดีอยู่แล้วสำหรับคนที่เข้าใจเข้าใจถึงแก่นของมันมันดีอยู่แล้ว ถ้าถ้าคุณรู้สึกดีคุณทำต่อไป แต่ถ้าเป็นเจนใหม่ เป็นเจนเหมือนผมนะครับ ผมถามอาจารย์ของผมอาจารย์ทำอย่างนี้ได้ไหม อ่ะหายใจเข้า จิตสงบ ช่วงค้างเอาไว้ บอกว่ามีพลัง หายใจออก อยู่กับตัวเอง อ่าลองลองลองทำดูลองลองทำดูนะครับ ลองทำดู หายใจเข้า จิตสงบ ค้างไว้ มีพลัง หายใจออก อยู่กับตัวเองแต่คุณไม่ต้องพูดคำว่าค้างไว้นะที่ที่ผมบอกคือเป็นการฝึกลมหายใจนะครับลองลองทำดูนะหายใจเข้า จิตสงบ มีพลัง อยู่กับตัวเอง หายใจเข้า จิตสงบ มีพลัง อยู่กับตัวเอง แต่ทางที่ดีคือพูดในใจโอเคไหมครับอันนี้คือผมพูดให้คุณได้ได้ได้เห็นภาพมากขึ้นเอาใหม่นะหายใจเข้า จิตสงบ มีพลัง อยู่กับตัวเอง หายใจเข้า จิตสงบ มีพลัง อยู่กับตัวเอง โอเคเปล่าไปฝึกเอาไว้นะครับใครที่กำลังฝึกอยู่ว่าเออเนี่ยอยากฝึกเรื่องจิตสงบนะฝึกไม่ส่งจิตออกนอกนะคุณมาถูกทางแล้วนะครับแต่ลองเอาวิธีของผมไปใช้นะครับผมถามอาจารย์ของผมแล้วคือมันคือความเข้าใจในเรื่องของระดับภาษาเข้าใจใช่ไหมสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องในสมัยนั้นเขาเขาเข้าใจในระดับภาษาว่าพุทโธคืออะไรแต่สมัยนี้ ถ้าใครไม่ไม่เข้าใจและและเกิดความสงสัยในในคำภาวนามันก็ไม่เกิดผลมันก็จะมีแต่ความลังเลสงสัยแล้วจิตก็จะไม่สงบนะครับเพราะฉะนั้นภาษาเนี้ยเราเราณยุคนี้เราพูดกันภาษานี้ เราอยู่ประเทศนี้เราพูดกันภาษานี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมคิดว่าการพูดคำว่าจิตสงบมันมันเข้าใจทันทีเลยว่าจิตมันสงบ แล้วมันก็เข้าใจทันทีเลยว่ามันมีพลังแล้วมันก็เข้าใจทันทีเลยว่าตอนนี้เราอยู่กับตัวเราเองนะ เก็ตไหมครับไปลองฝึกฝนกันดูนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการฝึกเรื่องวิชาจิตสงบนะครับฝึกแบบนี้ก่อนนะครับแล้วจิตคุณจะมีพลังและคุณจะสามารถที่จะดึงดูดหรือเสกสร้างสิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นเกิดขึ้นกับคุณได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้แหละเนาะเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับผม Opor Shanagun นะครับจำชื่อผมไว้ด้วยนะครับ Opor Shanagun ครับสวัสดีครับ